สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีสอน ไพธ่อน ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีในการเข้าห้องเนาะ อันนี้เป็นอีก Account หนึ่งของผมนะที่ขอเข้ามานะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยใช้ระบบของ bangsaenAI com เนาะเป็นตัวตั้ง Google Meet แล้วก็ผมใช้อีก Account หนึ่งนะขอเข้าร่วมเป็นของผมเองนะ ถ้าเกิดว่าผมกดนะขอเข้าร่วมปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเป็นแอดมินนะฮะที่ bangsaenAI com ผมก็ยอมรับ ก็เข้ามา อ่ะเดี๋ยวขอปิดเสียงของเครื่องนี้หน่อยนะ เสียงมันน่าจะเข้ามา อ่ะโอเคโอเค ผมปิดเสียงของอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะ ก็สัญญาณก็จะไม่ชนกันนะครับ ก็ถ้ามีหลายเครื่องอยู่ด้วยกัน จะต้องมีเครื่องหลักแค่เครื่องเดียวนะในการรันทุกอย่างนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เผื่อสำรองไว้นะ เวลาที่อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นรหัสที่ใช้ iPad นะครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการเขียนหน้าจอจาก iPad เนี่ย ผมก็จะสลับมาใช้ iPad ได้เลยนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะ เพราะว่า iPad มันมีปากกาที่มันเขียนได้ดีมากๆเลยไม่หน่วงนะครับ ก็ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยน้องเขาติดต่อยังไงกับผมก็ผ่าน ไลน์นะฮะ ก็จะมี ไลน์ที่เราเอาไว้คุยกันนะ เอาไว้ส่งลิงก์นะ ผมก็แค่ Copy link อ่า แล้วก็ไปวางนะ ตามเวลาที่เรานัด ตอนนี้ผมเข้ามาก่อนเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าผมจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมนะ พอเขากดเข้ามาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่ผมสาธิตให้ดูเนี่ย ที่มันมีเสียงตึงๆ อ่า ก็แสดงว่าเขาเข้ามาแล้วพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับ ก็ผมก็กดยอมรับก็เริ่มได้เลยนะ ก็คุยกันเหมือนกับเจอกันเลยนะ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ ก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วฮะ ในยุคนี้นะ หลังจากที่โควิดกำลังจะจางหายไป ระบบออนไลน์กำลังจะเข้ามาแทนที่นะ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องเดินทาง แต่ว่าแน่นอนคุณจะต้องมีการลงทุนในเรื่องของอุปกรณ์นะ ที่มันจะต้องดีขึ้นมากขึ้นนะ อินเทอร์เน็ตก็ต้องมีอ่าสำรองเอาไว้ให้เพียงพอนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้อะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าต้องการให้มันแบบลื่นปกติเลยเหมือนที่เราเจอกันเลย แต่ผมคิดว่าทุกอย่างมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็เราก็จะเข้าไปทำกิจกรรมกันในโลกเสมือนกันนะ เหมือนกับช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเริ่มต้น เริ่มต้นทำ Metaverse อ่าเริ่มต้นทำออนไลน์ให้มันแบบเป็นเรื่องปกตินะสมัยก่อนก่อนก่อนโควิดเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์ก็จะไม่ค่อยมีใครอยากเรียนหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องไปเรียนกับวิดีโออ่ะนะคือมันน่าเบื่อถูกป่ะเรียนกับวิดีโอมันมันไม่สนุกเท่ากับเรียนสด นะแต่ตอนนี้เนี่ยระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความพร้อมแล้ว นะเราทำการทดสอบในช่วงสองปีที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนาะที่โควิดเข้ามาประเทศไทยจนถึง สองพันยี่สิบสอง อ่าก็ลบหักลบกันก็ สองพันยี่สิบสอง ลบ สองพันยี่สิบ ก็ สอง ปี สอง ปีเราอยู่ในช่วงของการทดลองที่เราผ่าน มันมาได้แล้วนะในยุคถัดไปมันก็จะมีระบบในการสอนสดออนไลน์มากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าคนไม่อยากเรียนจากเทป นะเรียนจากเทปมันน่าเบื่อมันไม่แบบ real time มันไม่แบบ มันมันไม่ได้ตอบโต้กันแบบ two way communication น่ะนะมันเป็น one way ถูกป่ะถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจอาจจะไปโพสต์ถามทีหลังนะซึ่งมันเกิด delay มันมี delay time สักระยะหนึ่งนะอ่าก็ก็เป็น อะไรที่แบบเป็นปัญหาเหมือนกันนะเวลาที่เราขายวิดีโอเพราะว่าการขายวิดีโอเนี่ยมันเป็นการขายแบบ one way communication นะครับแต่ว่าโอเค การทำวิดีโอเนี่ยคุณสามารถที่จะหาซื้อได้ในราคาถูกแน่นอน แต่ว่าการมาเรียนออนไลน์เนี่ยมันคือการ take เวลาของทั้งสองฝ่ายถูกไหมมันแน่นอนมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันมากกว่าอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องธรรมดาตามหลัก demand supply ทำวิดีโอเนี่ยมันก็ทำและทิ้งไว้ได้เลยถูกไหมในช่องของผมก็ก็จะมีวิดีโอนะเป็นสินค้าวางขายนะครับแล้วก็มีการสอนออนไลน์ที่เป็นการสอนแบบตัวต่อตัวนะเป็นการสอนแบบสดเลยนะก็ต้องมาเจอกันตามเวลาที่เราคุยกันตามเวลาที่เรานัดกันนะครับแล้วก็มีการสอนมีการแลกเปลี่ยนมีการ assign การบ้านนะมีการนู่นนั่นนี่นะมี interact ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน ก็ระบบก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็พยายามวนไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆนะก็ process ของผมก็จะประมาณนี้ถึงสร้างที่นี่ขึ้นมาเพราะอยากให้มันเป็นรูปแบบของการเรียนออนไลน์จริงๆนะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการเห็นภาพนะก็สามารถที่จะมาดูตัวอย่างได้นะทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook เพราะว่าผมก็จะโพสต์ตัวอย่างเอาไว้นะครับและถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองมาคุยกันก่อนนะยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรก็ได้นะไม่ต้องตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะแค่ลองเปิดใจนะทำใจให้มันกว้างๆนะแล้วก็ยอมรับกับรูปแบบใหม่ของการเรียนนะอีกหน่อยมันไม่ต้องเดินทางแล้วว่ะคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็เรียนได้คุณจะอยู่กรุงเทพคุณก็เรียนได้คุณจะอยู่เชียงใหม่คุณจะอยู่อีสานคุณจะอยู่ภาคใต้คุณก็เรียนได้หมด ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นระบบอินเทอร์เน็ตอ่ะมันเป็นระบบออนไลน์มันเป็นระบบทางไกลอ่ะนะเราก็ถ้ามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็เสมือนกับว่าเราก็มาเจอกันนะเรานัดเวลาเรามาเจอกันเราพูดคุยกันแลกเปลี่ยนถูกไหมมันก็จะอยู่ในลักษณะของบริการรูปแบบหนึ่งแล้วโดยที่ไม่ต้องเดินทางผมก็ไม่อยากเดินทางนะคือผมอยากสอนนะผมอยากสอนนะบางคนแบบอยู่ไกลอ่ะผมก็ไม่สามารถที่จะสอนได้เพราะว่าผมไม่อยากเดินทางเสียเวลานะสมมุติว่าต้องไปสอนกรุงเทพผมต้องใช้เวลาเดินทางแล้วนะไปสองชั่วโมงกลับสองชั่วโมงเพื่อไปสอนชั่วโมงเดียวนะเท่ากับว่าผมเสียเวลาไปห้าชั่วโมงทั้งหมดถูกปะผมก็ไม่อยากทำเพราะว่ามันมันไม่โอเคอ่ะมันต้องเสียเวลาเดินทางเสียเวลาขับรถไปแบบฟรีๆอ่ะถูกปะเราควรเอาเวลาไป enjoy กับชีวิตในส่วนอื่นๆนะที่เราควรที่จะมีแทนที่จะเอาเวลามาอยู่บนรถอันนี้ก็คือรูปแบบใหม่ที่เรามองเห็นอนาคตแล้วว่ามันจะต้องไปในแนวทางนี้นะผมก็เลยเสนอ solution ออกมานะก็เป็น solution ใหม่สำหรับคนที่มองเห็นสำหรับคนที่สนใจนะที่จะเข้ามาในการเรียนออนไลน์จริงๆก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะเพราะว่าของแบบนี้เนี่ยนะมันไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพเดียวกันได้หรอกจริงปะไม่มีทางนะทุกคนจะไม่สามารถที่จะเห็นของแบบเดียวกันเหมือนกันได้นะเพราะว่ามันมีหลายมุมอ่ะถูกปะคุณไปมอง front view ก็เห็นแบบหนึ่งคุณมอง back view ก็เห็นแบบหนึ่งคุณมอง top view ก็เห็นแบบหนึ่งนะคุณมองด้านซ้ายคุณมองด้านขวาคุณมองด้านล่างเราก็เห็นของที่มันเป็นชิ้นเดียวกันอ่ะอยู่ในลักษณะที่มันคนละแบบแตกต่างกันไปแต่ว่าโอเคมันก็เป็นของชิ้นเดียวกันมันแล้วแต่มุมมองถูกไหมสมัยก่อนเนี่ยผมพูดเรื่องของการไปเยอรมันนะไม่มีใครเชื่อผมเลยนะหาว่าผมแบบเพ้อเจ้อหาว่าผมบ้านะผมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนอายุยี่สิบห้านะผมจะทำทุกวิถีทางเลยนะให้ได้ทุนไปเรียนเมืองนอกให้ได้นะผมจะต้องหาใครสักคนเนี่ยในการจ่ายตังค์ผมให้ผมไปอยู่เมืองนอกนะก็ต้องไปเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งตอนแรกไม่ไม่คิดว่าจะได้เรียนปริญญาเอกหรอกตอนแรกคิดว่าอ่ะไปเรียนปริญญาโทก็ได้นะเดี๋ยวหาทางนะจะไปทำงานจะไปทำนู่นทำนี่ที่นู่นนะแต่ว่ามันก็ยากอะเนาะนะมันไม่ได้มีทุนนะแต่ว่าโอเคผมโชคดีผมได้ทุนไปเรียนปริญญาเอกเลยแต่ว่ามันก็จะมี story เรื่องราวนะในการไปมันก็ไม่ได้ง่ายทุกอย่างก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะผมก็ต้องไปต่อสู้นะต่อสู้มาด้วยความยากลำบากนะเพราะว่าผมก็เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นไงจริงป่ะเราไปพูดมากก็ไม่ได้พอเราไปพูดมากในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจอ่ะเราก็จะโดนถูกป่ะมันมันคือเรื่องธรรมดาทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือเราจะต้องมั่นใจในวิถีทางของตัวเองว่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันถูกต้อง ผมก็มั่นใจในวิธีทางของตัวเองที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันคือเรื่องที่ถูกต้องมันคือเส้นทางของ การ ที่ผมจะประสบความสำเร็จอ่ะความสำเร็จอ่ะมันมันมี story อ่ะมันมีความยากลำบากอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอะมันผ่านปัญหามันผ่านช่วงที่คนไม่ดูเลยช่วงที่คนไม่สนใจนะช่วงที่แบบเราเซ็งกับมันนะมันผ่านมาหมดไงจนวันหนึ่งวันที่เราประสบความสำเร็จเรามองย้อนกลับไปโอ้โหเราสู้มาเยอะมากเลยนะ นะมันก็จะคล้ายๆกับช่วงที่ผมไปเรียนเมืองนอกนะก่อนที่จะไปอ่ะโหเจอปัญหาเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยกว่าที่จะสำเร็จถูกปะแต่เวลาที่สำเร็จแล้วเนี่ยเวลาที่ได้ปริญญาเอกแล้วน่ะเรามองย้อนกลับไปอ่ะเราก็จะเห็นว่าเออเราทำมานะทุกอย่างที่ทำมันมีเหตุมีผลของมัน นะจนถึงวันที่ประสบความสำเร็จเรามองย้อนกลับไปเราถึงจะเข้าใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สำเร็จเราจะไม่เข้าใจเลยเราก็จะโทษนู่นโทษนี่มีข้ออ้างไปเรื่อยๆ ถูกปะมันคือข้ออ้างของคนที่ไม่ได้สำเร็จไม่ได้ลงมือทำนะแต่ว่าผมลงมือทำนะผมทำ YouTube ผมก็ลงมือทำผมสร้างระบบนะสร้างวิดีโอนะสร้างระบบการสอนออนไลน์ผมก็ต้องลงมือทำเองทุกอย่างนะทุกอย่างลงมือทำเองด้วยตัวของผมเองคนเดียวนะเพื่อที่จะทำให้มันมีวันนี้เพื่อที่จะทำให้มันมีคนมาเรียนนะถึงแม้ว่าจำนวนตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรนะเราก็ค่อยๆสร้างมันไปเรื่อยๆสร้างมันไปเรื่อยๆนะมันคือการเหมือนกับ เราปลูกต้นไม้อะ ก็ค่อยๆทำให้รากเนี่ยมันเกาะยึด แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆ นะแต่ตัวต้นเนี่ยมันยังไม่ได้โตถูกปะ นะคนไม่ได้เห็น คนไม่ได้เห็นนะว่ารากของมันเนี่ยมันกำลังเกาะนะทำทุกอย่างให้แบบมันมีพื้นฐานที่มันแข็งแรงมันไม่ได้งอกขึ้นมามัน มันเกาะมันเจาะลงไปในดินถูกปะต้นมันก็ค่อยๆขึ้น ตอนนี้คนเห็นต้นมันเล็กอยู่นะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะมันออกดอกมันออกผลมันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆมันเติบโตมันเติบโตตามกาลเวลาคนก็จะเริ่มเห็นนะคนก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้โห นะเขาทำจนแบบสำเร็จเลยนะ แต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันลำบากแค่ไหนนะกว่าที่ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันจะเติบโตได้นะก็ไม่เป็นไรฮะก็แล้วแต่ ว่า มุมมองของแต่ละคนแนวคิดของแต่ละคนเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันมันก็ไม่เท่ากัน นะครับก็จะประมาณนี้นะโอเคตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวผมรอน้อง ว่าเขากดเข้ามาเมื่อไหร่มันจะมีเสียงตึงๆเข้ามานะแล้วก็โชว์ที่หน้าจอในการขอจอยห้องนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมา เขามาแล้ว โอเค เราก็รับเขาเข้ามาเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเค
Yeah, yeah. Let's get this groove on. Mm. Let's try this groove tonight. Jakamika boya eh. Ewole bani masumabo obana mishata. Let's try this groove tonight. This groove tonight. Mika boya eh. Bani masumabo bana mishata. Mika boya eh. Baby misumabo eh. Mika boya eh. Baby misumabo eh. Mika boya eh. Baby misumabo eh. Mika boya eh.
In this world we live, Kabo inae.
Ooh, baby.
Mahabono nyota wafe.
Yeah, yeah.
In this world we live, Kabo inae.
Dabi, dabi, cry.
Mahabono nyota wafe.
Let's go. Take it to the left. Mika boyata. Now let's go. Take it to the right. Kono jimino. Ejakechele mi ewa, mi ewa neke. Ewa sumo mi e. Come, let's work this out. Mo ko be ni tamabo. Mogo mogo be, mogo mogo be, yeah. You come into my life, you come to my heart. Now I can't live without you. Miss Sumala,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  hey.
In this world we live, Kabo inae.
Jambo and I,
Mahabono nyota wafe. In this world we live, Kabo inae.
do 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 do.
Mahabono nyota wafe.
Bikabono,
In this world we live,
wababe,
Kabo inae.
Bikabono, Let's do this together, you and I. Let's do it one more time, say.